มาตรา 40 ตอนนี้เรื่องการโอนเงินเริ่มโอนวันไหนยังไงครับ
วันแรกเลยที่เราเริ่มคืนเงินสมทบให้แก่ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบมาตรา 40 เกินในช่วงกุมภามีนาเมษาปี 65 นะคะ การที่ท่านจ่ายเงินเกิน 3 เดือนนี้ท่านต้องได้รับเงินคืน ทางสำนักงานประกันสังคมได้ตระหนักถึงการเดินทางมาขอเงินคืน หรือต้องโหลดแบบฟอร์มส่งไปรษณีย์เสียเงินมาอีกนะคะ เราก็เลยคิดวิธีทางบอกว่าโอนเงินทางพร้อมเพย์ซึ่งเราก็ออกรายการตั้งแต่ก่อนวันที่จะโอนแล้วเพื่อให้ผู้ประกันตนเตรียมตัวที่จะไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะคะ เราโอนได้วันละ1ล้าน record ก็คือ1ล้านราย เราโอนเรียงตามจังหวัดก่อนนะคะ ตามเลขบัตรประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่
ครับ
8 เราดูผลแล้วว่าเราโอนได้ถึง 97% พอวันที่ 9 ลดลงมาเหลือ 86% เนื่องจากตอนนี้เริ่มมีต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นเราดูแล้วว่าคนในภาคกลางนี่นะคะผูกพร้อมเพย์ไว้มาก เพราะว่าตอนนั้นที่เราจ่ายเยียวยา 9 จังหวัด 9 ประเภทกิจการที่เราจ่ายเยียวยาทุกมาตราทำให้กลุ่มคนกลุ่มนี้มีพร้อมเพย์พร้อมอยู่แล้วที่จะให้เราโอนเงินเข้าให้ แต่คนจังหวัดที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาบางคนก็ไม่เคยมีพร้อมเพย์พอเราประชาสัมพันธ์ออกไปก็ไม่ได้ฟังทำให้เราโอนเงินไม่ได้ ซึ่งคนที่จ่ายเงินเกินประมาณ 3.3 ล้านคน ธนาคารโอนให้ได้วันละล้าน record เราจึงโอน 4 วันก็คือ 8 9 10 11 ตามสถิติเราดูมาแล้วว่าเราโอนได้ 3 วันเราโอนได้ 2,780,000 กว่าคน เหลืออีกประมาณ 200,000 กว่าคนที่มีปัญหาเรื่อง 1 ไม่ผูกพร้อมเพย์ 2 บัญชีปิดไปแล้ว 3 บัญชีติดเงื่อนไขของทางธนาคารไม่ไปแก้ไข ซึ่งเราโอนไม่ได้ ถ้าเราโอนแล้วไม่สำเร็จ 4 วันนี้ เราก็ยังจะมีก๊อกที่ 2 ให้ท่านอีกวันที่ 14 ถึง 16 กันยา แต่ท่านจะได้รับเงินคืนช้านะคะถ้าโอน 3 วันนี้แล้วก็ยังมีติดขัดอีกโอนไม่ผ่านอีกต้องทำตามหลักเกณฑ์เดิมก็คือไปขอคืนที่สำนักงานประกันสังคมค่ะ